สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นบาคาร่าของ ดับเบิลยู เอ็ม กันนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการมองหาแนวทางอยากได้สูตรดีๆ อยากได้สูตรแม่นๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เจอกันได้ครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีทุนอยู่ ห้าพัน บาทครับ ตอนนี้สูตรบอกไปแดงครับ อ่ะ เดี๋ยวผมแทงให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ไม้แรกนะฮะ แทงไปแล้วครับ ห้าพัน นะฮะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ สูตรตัวนี้นะครับ เปอร์เซ็นต์อัตราการชนะอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาเรียบร้อยครับ กำไรมาแล้วครับ เราป๊อกแปดครับ เข้าบอร์ดไปพอดีนะฮะ เห็นไหมครับ ไม้ที่หนึ่งครับ เล่นกันง่ายๆครับ ไปต่อไม้สองครับ ไม้สองสูตรบอกไปน้ำเงินครับ อืม ไปครับ ตานี้ผมใส่ไปหมดเลยครับ หนึ่งหมื่นครับ หนึ่งหมื่นครับ มีทุนแค่นี้แหละครับ เห็นไหมครับ เหลือศูนย์บาทครับ ตอนนี้ผมเหลือศูนย์บาทแล้ว ผมอัดเต็มไปทุกไม้เลยนะฮะ ที่ผมเล่นอยู่นะครับ ตอนนี้ผมตามน้ำเงินไปครับ เงินกี่แต้มเลย เงินป๊อกแปดครับ เรียบร้อยไปแล้วครับ ไม้ที่สองนะฮะ ชนะไปอย่างง่ายดายนะครับ เห็นไหมครับ สำหรับท่านใดที่สนใจในสูตรนี้สามารถทักเพจกันเข้ามาหรือว่าคอมเมนต์ เก้าสิบเก้า มา ขอรับสูตรกันได้ฟรีๆเลยนะครับ อ่ะ ตอนนี้ผมขอใส่ไปเลยครับ สองหมื่น บาทครับ สูตรนี้แจกให้ฟรีนะฮะ สูตรที่ไม่ต้องไปเติมเครดิตนะครับผม มาลุ้นกันครับ ไม้ที่สามนะฮะ ยังไงเอ่ย สี่แต้มมาแล้ว เอาป๊อกเก้าครับ เรียบร้อยครับ เห็นไหมครับ ชนะมาอีกแล้วครับ สามไม้แล้ว สามไม้ติดแล้วครับ เนี่ยครับ เล่น ดับเบิลยู เอ็ม เล่นง่ายๆ เขาใช้สูตรกันแบบนี้แหละครับผม ผมบอกเลยว่าสูตรตัวนี้เป็นสูตรเจ้าแรกนะครับ ที่สร้างขึ้นมานะ